นะครับคลิปต่อไปนะครับเป็นคลิปของการ Update Firmware นะครับหรือ เค เค ที เขาจะเรียกว่าของ Fusion นะครับเขาจะเรียกว่า DFU นะครับก็ย่อมาจาก Device Firmware Update นะครับ หรือเรียกง่ายๆเลยแล้วกันการ Update Firmware นะครับก็คือ ปกติกล่องนะครับมันก็จะมีเป็นตัวกล่องนะครับ กล่องก็เหมือนฮาร์ดแวร์นะครับแล้วเราก็ต้องทำการเอาโปรแกรมอัดกลับเข้าไปนะครับซึ่งโปรแกรมเนี่ยนะครับ มันก็จะมี หลายเวอร์ชันนะครับหลายวันหลายเวอร์ชันนะครับ นะครับตัวนี้ นะครับก็จะเป็นวันที่ของเวอร์ชันนะครับสิบเจ็ดเดือนเก้า ยี่สิบเจ็ดเดือนแปดคศหนึ่งห้านะครับสิบสี่เดือนแปด หนึ่งห้า ยี่สิบห้าเดือนหกปีหนึ่งห้าก็คือเรียงตาม วันที่นะครับ ยิ่งวันที่ล่าสุดก็จะมีการแก้ไขและอัปเดตดีกว่านะครับ หลังจากที่ตัวนี้เป็น zip ไฟล์นะครับผมก็ทำการแตกไฟล์ทั้งหมดนะครับมันก็จะกลายเป็นโฟลเดอร์ย่อยข้างบนนะครับ อ่านะฮะ วันที่พวกนี้มีความหมายนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นนะครับอ่าเป็นโปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมจูนนะครับโปรแกรมจูนก็ยังวันที่ต่างกันครับก็เป็นวันที่ยี่สิบห้าเดือนหกปีหนึ่งห้านะครับโปรแกรมจูนส่วนตัวเฟิร์มแวร์นะครับวันที่ของเฟิร์มแวร์นี่ครับตัวนี้ครับเป็นโปรแกรมเฟิร์มแวร์นะครับ อ่าล่าสุดนะครับณวันที่ผมอัดโปรแกรมนี้คือเป็นวันที่สิบเจ็ดเดือนเก้า หนึ่งห้านะครับอัดคลิปนี้ นะครับเป็นตัวเฟิร์มแวร์ล่าสุดนะครับ นะครับโอเคตอนนี้ถามว่าเราจะดูไงว่าวันที่เฟิร์มแวร์ในกล่องเนี่ยวันที่เท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับกล่องใบนี้ ผมเสียบแล้วก็เปิดโปรแกรมอีกกล่องหนึ่งนะครับ เข้ามาในโปรแกรมนะครับเปิดเข้ามาในโปรแกรมปุ๊บแล้วเนี่ย นะครับสังเกตดู มันจะมีวันที่ข้างล่าง นะครับ อ่าเฟิร์มแวร์ นี่ครับ เฟิร์มแวร์เวอร์ชันนะครับวันที่สิบเจ็ดเดือนเก้า หนึ่งห้านะครับอ่า สรุปว่ากล่องใบนี้นะครับก็คือเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ อัปเดตแล้วนะครับ อ่าส่วนกล่องใบนี้นะครับผมเสียบอีกใบหนึ่ง นะครับ นะครับ ก็จะลองเปิดโปรแกรมดูเข้าไปเปิดโปรแกรมดูนะครับซึ่งโปรแกรมเนี่ย มันมีอยู่ทุก เวอร์ชันแหละครับมันมีอยู่ทุกเฟิร์มแวร์เพราะว่าทุกเฟิร์มแวร์ตัว Update Firmware ที่ให้มาเนี่ยจะมีโปรแกรมติดมาให้อยู่แล้วทุกโฟลเดอร์นะครับเปิดตรงไหนก็ได้นะครับ ผมเปิดตัวล่าสุดแล้วกันนะครับ เพราะมันจะแยกกันนะครับในตัวนี้เป็นตัวโปรแกรม โปรแกรมจูนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวเฟิร์มแวร์นะครับ อ่าผมเปิดโปรแกรมจูนก่อนจะได้เห็นว่า มันเป็นเวอร์ชันไหนให้มันโหลดก่อนปุ๊บ อ่าครับ บางทีมันก็ error เอาวันที่เฟิร์มแวร์ไม่ออกเดี๋ยวผมปิดเปิดใหม่ ปิดโปรแกรมก่อน เปิดใหม่ เพื่อให้เห็น แป๊บนึงนะครับเปิดหลายๆรอบนะบางทีใช้เครื่องมาหลายๆรอบแล้วมันเออ อ่ะโอเค มาแล้วนะครับ วันที่สิบสี่เดือนแปด เห็นไหมฮะ นี่ครับ เฟิร์มแวร์วันที่สิบสี่เดือนแปดปีหนึ่งห้าปีคศหนึ่งห้านะครับ สำหรับกล่องใบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมออกจากโปรแกรมสิบสี่เดือนแปด นะครับ มันเป็นวันที่ อ่า ครับ นี่ครับตั้งแต่ นี่เลยสิบสี่เดือนแปดนะครับเฟิร์มแวร์ นะครับซึ่งผมจะทำกล่องใบนี้ใหม่นะครับ อัปเดตใหม่ให้เป็นวันที่สิบเจ็ดเดือนเก้าให้เป็นเฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดนะครับ ทำยังไงโอเคนะครับ ขั้นตอนแรกเลยครับ <coughs> เข้าไปโปรแกรมก่อนเลยเปิดเข้าไปนะครับ ปั๊บ นะครับ รอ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  ใจเย็นครับรอแป๊บหนึ่ง ให้มัน downloading นะครับ ให้จบก่อนนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ เฟิร์มแวร์สิบสี่เดือนแปด นะครับ ปีหนึ่งห้า เราจะอัปเดตเป็นวันที่ล่าสุดก็คือวันที่สิบเจ็ดเดือนเก้า ทำยังไงนะครับ อ่ามาที่หน้าจอ ตัวนี้ครับแท็บสอง Setting and Device Function นะครับ เปิดเข้าไป ปั๊บ นี่ครับ จะมี Enter ดี เอฟ ยู Mode นะครับ ดี เอฟ ยู Password ก็คือ Password ในการทำ ดี เอฟ ยู นะครับ ใช้นะครับ ห้าสี่ห้าหนึ่ง นะครับ สังเกตนะครับ นิดนึง ตอนนี้ออนไลน์อยู่นะครับ ไฟสีเขียวติดอยู่นะครับ ก็แปลว่ากล่อง Connect อยู่กับโน้ตบุ๊กปกติ นะครับ แล้วก็สังเกตดูที่ไฟนะครับ ถ้าไฟลักษณะแบบนี้นะครับกระพริบอยู่ก็หมายถึงว่ากล่องตัวนี้ยังมีโปรแกรมอยู่เอาว่าง่ายๆครับ กล่องก็ถ้าเทียบเท่ากับกล่องเหมือนฮาร์ดดิสก์เหมือนเหมือนแผ่นดิสก์นะครับ ก็คือเป็นแผ่นดิสก์แล้วก็ตัวโปรแกรมก็เหมือนข้อมูลอยู่ในแผ่นนะครับ ตอนนี้ มีข้อมูลอยู่ในกล่องมันกระพริบอยู่นะครับ อ่ามีเฟิร์มแวร์อยู่นะครับ มันไฟจะกระพริบอย่างนี้นะครับแล้วดูลักษณะไฟนะครับ อ่าแล้วก็ดูตัว status ตรงนี้นะครับสถานะ จะเป็นออนไลน์สีเขียวอยู่ แต่พอเราทำการใส่ ห้าสี่ห้าหนึ่ง เนี่ยก็เหมือนกับว่า format นะนั่นเอง format แผ่นดิสหรือแผ่นหรือ format กล่องอะนะครับ ข้อมูลหรือ Data ทั้งหมดจะหายไปนะครับ ดูนะครับไฟ ห้าสี่ห้าหนึ่ง นะครับ ผมใส่ ปั๊บ เห็นไหมครับ นี่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมาแล้วครับ Status กลายเป็น Error แล้วนะครับ หนึ่งอย่างแล้วครับ อย่างที่สองนะครับ มาดูไฟ ปั๊บ ไฟค้างแล้วครับ ตอนนี้กล่องตัวนี้ไม่มีโปรแกรมอะไรแล้ว เป็นไฟแบบกล่องว่างๆเปล่าๆนะครับ คราวนี้เรามาเสียบโปรแกรมใหม่ยังไงก็ไม่ติดนะครับ ยังไงก็ไม่ติด ก็จะ error อยู่นี้ จนกว่าเราจะทำการใส่เฟิร์มแวร์ใหม่เข้าไปเท่านั้นนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็ออกจากโปรแกรมนะครับ ปึ๊บ ทำการ Update Firmware เป้าหมายคือไฟล์ตัวนี้ครับวันที่ สิบเจ็ด เดือน เก้า ปี หนึ่งห้า แต่เราไม่ต้องเราไม่ต้องดับเบิลคลิกที่ไฟล์นี้นะครับ เราใช้มีโปรแกรมย่อยก็คือนี่ครับคำว่าอัปเดตพอเรากดอัปเดตปุ๊บเนี่ยโปรแกรมย่อยมันจะทำการดึงไฟล์ตัวนี้ใส่เข้าไปในกล่องใหม่ burn เข้ามาในกล่องใหม่นั่นเองครับ อ่านะครับ ให้ดีนะครับทำการถอดปลั๊ก ยู เอส บี ออกสักรอบหนึ่งนะครับ ฝั่งไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เสียบใหม่นะครับอ่าแล้วแล้วมานี่ปุ๊บกดอัปเดตนะครับ นี่ครับไฟล์นี้ไฟล์เป้าหมายเรานะครับ ชัดไหมครับ เออเดี๋ยวก่อนให้มันซูมไม่ชัดขึ้นนิดนึงอ่านะครับ เรากดไฟล์อัปเดตนี้ปุ๊บโปรแกรมมันเป็นโปรแกรมย่อยนะครับ มันจะไปดึงไฟล์ตัวบน วันที่ สิบเจ็ด เดือนเก้าเนี่ย burn เข้ามาในกล่องนะครับ อ่าดับเบิลคลิกปุ๊บ อ่า มันจะเป็นหน้าจอดำๆขึ้นมานะครับ กด yes ไป อ่า อย่างเงี้ย มันจะวูบไปอย่างเงี้ย แปลว่ามันยังไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงาน หายไปแบบนี้ไม่ได้ ไม่ถูกต้องนะครับ ลองเสียบเอา ยู เอส บี นะครับ อาจจะเปลี่ยนพอร์ตไปพอร์ตอื่นนะครับ ย้ายพอร์ต มีอยู่สองพอร์ต ผมย้ายมาพอร์ตหน้าแทน อ่ะ ปึ๊บ คราวนี้กดอัปเดตใหม่นะครับ กด yes ไป เอาละนี่ครับ มันต้องขึ้นหน้าจอดำๆแบบนี้นะครับ ถึงจะถูกต้อง เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่า please a key to starting the firmware update ก็หมายถึงว่ากดคีย์ใดๆก็แล้วแต่นะครับ เพื่อทำการ firmware update นะครับ ผมกด enter นะครับ ผม enter อยู่ไหนวะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมกด พอกดปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ transferring นะครับ ตัวเลขจะทำการอัปเดตจนจนถึง หนึ่งร้อยนะครับ ไฟก็จะกระพริบกระพริบ อ่า ตอนนี้ดับแล้วนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียบร้อยนะครับ มันบอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ อ่า นะครับ ตรงนี้ แล้วพอจากนั้นมันจะมีคำสั่งว่า press any key to reset device application หมายถึงว่ากดคีย์ใดๆก็ได้เพื่อทำการ reset อุปกรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ สังเกตดูตอนนี้ อ่า ไฟหรี่นะครับ พอผมกด enter ปุ๊บ ไฟยังไม่ ก่อนนะครับ ไฟยังค้างอยู่นะครับ แปลว่ายังยังอัปเดตไม่เสร็จ เดี๋ยวผมทำอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ เมื่อกี้กด จับโทรศัพท์ไปไปมานะครับ มันอาจจะไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวผมรอบเริ่มใหม่นะครับ กดอัปเดตปึ๊บนะครับ กด yes ไป อ่า นะครับ ขอดึงพอร์ต ยู เอส บี ออกก่อน เริ่มใหม่ หลายๆครั้งนั้นได้จำไม่ง่ายครับ เริ่มใหม่นะครับ เอาละ ให้กดคีย์ใดๆก็แล้วแต่นะครับปึ๊บร้อยถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียบร้อย กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ enter อ่า มาดูไฟสถานะ อ่า นี่ครับ กลับมากระพริบอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือการทำ Update Firmware เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ถูกต้องทุกกระบวนการทุก process คราวนี้เราลองเข้าไปโปรแกรมได้ละนะครับ อ่า ดึง ยู เอส บี สักรอบหนึ่งนะครับ เสียบ อ่า ครับ ลองเข้าโปรแกรมดูนะครับ อ่าปึ๊บ นะครับ เฟิร์มแวร์ยังเป็นศูนย์ศูนย์อยู่ เดี๋ยวก่อน มัน ยู เอส บี ยู เอส บี port ผลค่อนข้างจะหลวมหน่อยนะครับ มันอาจจะ transfer error บ้างอะไรบ้าง อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือนเก้าปีหนึ่งห้าละนะครับ แต่ก่อนวันที่ สิบสี่ เดือนแปดนะครับ นี่ครับ กล่องใบนี้ก็ถูกการทำการอัปเดตเป็นล่าสุดแล้วนะครับ อ่า ครับ เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ Mo Tuner Shop นะครับ การ Update Firmware ของกล่อง Fusion Rider นะครับ เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ